ดวงของชาว ราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะโชคทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับท่านอาจจะได้การเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลัก10 ล้านนะครับนะใครที่ คาดหวังเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงโชคลาภทรัพย์การเงินดวงเศรษฐีนะครับนะหยิบจับทำชีพไรทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับนะท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในทรัพย์สินในสิ่งที่ท่านอยากได้นะครับนะการเงินนะครับเรียกว่ามีการเงินเข้าไม่ขาดเลยนะครับใครที่จะขายที่นะครับขายบ้านทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับใครที่จะขายรถนะครับซื้อรถก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะดวงสุดยอดโชคลาภการเงินนะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ดังปาฏิหาริย์ได้นะครับนะดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับใครที่ทำงานเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางในการประสานงานนะครับทำนายว่าการเงินท่านก็มีเกณฑ์ที่จะดีมากนะครับนะมีการเงินไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับชาว ราศี พฤษภนะครับนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ไม่แน่ครับชาวราศีพฤษภท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอาจจะได้ทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้ลาภโชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะ สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 พฤศจิกายน 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าดวงโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านจะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่และท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มา ก็มีไพ่ ที่เด่นในเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับขึ้นมาหลายใบ เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูกันที่ไพ่ เด่นเรื่องของการเงินใบแรกกันนะครับ ไพ่เด่นเรื่องของโชคลาภการเงินของชาวราศีพฤษภใบแรกนะครับก็จะเป็นไพ่10เหรียญนะครับไพ่10เหรียญนะครับหมายถึง ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะงานที่เกี่ยวกับ ค้าขายที่ดินนะขายที่ดินขายบ้านนะครับงานที่เกี่ยวกับอสังหาไม่ว่าจะเป็นซื้อขายให้เช่านะครับอันนี้ถือว่าการเงินดีรวมไปถึงการจำนองอะไรก็ตามด้วยนะครับจำนองจำนำต่างๆก็ถือว่าดีนะครับวันนี้ และดวงไพ่10เหรียญนะครับหมายถึงว่า ถ้าชาวราศีพฤษภนะครับที่คิดจะซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อที่ดินทำนายว่าท่านจะได้ซื้อนะครับอาจจะมีอสังหามีบ้านเป็นของตัวเองมีที่เป็นของตัวเองได้นะครับนะฮะ การเงินที่รอคอยนะครับนะการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะ วันนี้นะครับ10เหรียญเนี่ยถือว่า เป็นไพ่การเงินที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ในเรื่องของโชคลาภก็อาจจะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยนะครับ การเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้าน หลัก10ล้านท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับใครที่ จะเซ้งธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ้งออกหรือว่าเซ้งเข้านะฮะ ทำนายว่าการเงินจะดีทำนายว่าจะได้เซ้ง นะครับน่าจะได้เซ้งทั้งเซ้งออกทั้งเซ้งเข้าเลยนะอันนี้นะครับ งานที่เกี่ยวกับการก่อสร้าง นะงานรับเหมาก่อสร้างปลูกบ้านสร้างตึกนะครับนะฮะ ให้เช่าบ้านการเงินดีเลยนะครับงานที่เกี่ยวกับงานที่เป็นนายหน้างานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นตัวกลางในการประสานงานต่างๆนะครับทำนายว่าการเงินดีนะครับ10เหรียญนะครับถ้าขึ้นมาเป็นพื้นฐานไพ่เนี่ยพื้นฐานดวงเนี่ยเป็นไพ่พื้นฐานดวงเนี่ยทำนายว่าการเงินจะดีค้าขายอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะดี นะครับนะค้าขายดีการเงินเข้าดีมีลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ Justice นะครับไพ่ Justice นะฮะอันนี้หมายถึง การเซ็นสัญญา นะครับ ใครที่ กำลังที่จะทำธุรกิจและต้องเซ็นสัญญาทำนายว่าการเซ็นสัญญาของท่านนะครับก็จะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีนะครับประสบความสำเร็จใครที่ กำลังจะได้ตังค์เพราะการเซ็นสัญญาทำนายว่าจะได้นะครับงานด้านการต่อเติมบ้านงานด้านการออกแบบนะครับสถาปัตย์ต่างๆวิศวกรรมต่างๆอันนี้ประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับเรื่องของบัญชี งานที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความเรียบร้อย นะครับงานด้านที่เกี่ยวกับกฎหมายงานด้านแม่บ้านก็ได้ด้วยนะครับถือว่าการเงินดีนะฮะ ถ้าชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับกำลังจะเซ็นสัญญาเกี่ยวกับพวกการซื้อขายบ้านที่ดินตรงนี้ทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับคือไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญนะครับหมายถึงการเงินที่สะสมได้ นะครับ ใครที่กำลังสะสมเงินอยู่เพื่อที่จะไปซื้ออะไรบางอย่าง ในสิ่งที่ท่านอยากได้ ทำนายว่า ท่าน จะเก็บเงินได้ครบแล้วก็เอาไปซื้อไปหา ได้ของที่ต้องการนะครับนะฮะ แสดงว่าท่านก็จะมีการเงินเข้ามานะครับทำให้เงินเก็บของท่านเนี่ยมันแบบ ได้เยอะขึ้นนะครับจนถึงเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้นะฮะ ถือว่าการเงินดีนะครับนะไพ่7เหรียญถือว่า ได้เอาเงินเก็บออกมาใช้ไปซื้ออะไรบางอย่างนะครับนะอันนี้ เรียกได้ว่า ถ้าชาวราศีพฤษภท่านใดนะครับกำลังอยากได้อะไรเนี่ยทำนายว่าจะได้ซื้อทำนายว่าจะได้เป็นเจ้าของนะ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่7ถ้วยนะครับไพ่7ถ้วยหมายถึง มีโชคลาภนะครับได้โชคลาภแบบฟลุกได้โชคลาภแบบ จากการเสี่ยงการเดาอันนี้นะครับการเสี่ยงการเดานี่นะครับคนกำลัง เดากำลังอะไรบางอย่างนี่มีการเงินโชคลาภจากการเดาการเสี่ยงนะครับนะฮะ การลงทุนเรื่องของการเงินทำนายว่าดีนะครับอันนี้ ใครที่ทำงานด้านที่เกี่ยวกับ เครื่องประดับแฟชั่นนะฮะหรือว่าใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ เครื่องประดับนะครับแฟชั่นนะครับกระเป๋านาฬิกาสร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรอย่างนี้ที่เป็นแฟชั่นนะงานแฟชั่นเนี่ยการเงินดีนะครับนะ เกี่ยวกับเครื่องหอมน้ำหอมอาการเงินดีดวงนี้นะครับถือว่ามีเสน่ห์ในเรื่องของการเงินในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับเวลาพูดเจรจาเรื่องของการเงินเนี่ย ก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับนะไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วยนะครับก็ยังหมายถึงการที่ชาวราศีพฤษภนะครับอาจจะได้ ของขวัญของฝากจากผู้ใหญ่นะครับของขวัญของฝากจาก คนรักนะครับนะหรือว่าอาจจะได้ของขวัญของฝากจากลูกค้าของท่านก็เป็นได้นะครับอันนี้ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับนะก็คือไพ่ สองดาบนะครับไพ่สองดาบหมายถึงสื่อโทรทัศน์สื่อทีวีสื่อโซเชียล ใครที่ทำการค้าที่เป็นแบบออนไลน์ การเงินดีนะครับใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นการซ่อมทำนายว่าธุรกิจการเงินดีนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับอะไรพวกนี้นะฮะทำนายว่าการเงินดีนะฮะงานที่ต้องไปออกสื่อโซเชียล งานที่ต้องไปออกสื่อหน้ากล้องนะครับทำนายว่าการเงินดีอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับนะ โซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของทีวีโทรทัศน์เรื่องของหน้าจอต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าการเงินดีเลยนะครับเกี่ยวประสบความสำเร็จเลยนะครับนะ งานที่เกี่ยวกับพวกอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปงานที่เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะที่เกี่ยวกับพวกการสื่อสารนะอุปกรณ์พวกนี้ก็ได้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยแบบพวกของใช้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ถือว่าการเงินดีเลยนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ อัศวินถือถ้วยไพ่อัศวินถือถ้วยนะครับหมายถึงงานที่เกี่ยวกับ ด้าน ศาสนา งานที่ต้องให้คำปรึกษา งานที่เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนะครับการร้องเพลงนะครับการเล่นดนตรีนะครับการวาดรูปนะฮะ การเงินดี นะครับถือว่าเป็นดวงการเงินที่แบบได้ทรัพย์จากงานศิลปะนะครับท่านจะมีเซนส์ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีนะครับหมายถึงว่าถ้าท่านวางแผนวางเป้าหมายว่าจะได้การเงินเท่านี้แบบนี้ทำแบบนี้แล้วจะได้ทำนายว่าแผนของท่านเนี่ยมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายถึงเจ้าที่เจ้าทางหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ คอยคุ้มครองชาวราศีพฤษภอยู่นะครับหรือว่า ถ้าแบบนี้นะครับ ถ้าชาวราศีพฤษภนะครับท่านใด ไปอธิษฐานขอพรอะไรเอาไว้นะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำนายว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านไปขอพรเอาไว้เนี่ยก็จะให้โชคลาภนะครับหรือว่า ท่านอาจจะประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่ท่านอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะครับในไม่ช้านี้นะฮะ งานด้านการเรียนการสอนทำนายว่าดีนะครับงานด้านสังฆภัณฑ์นะครับ <coughs> ขออภัยงานด้านสังฆภัณฑ์งานด้านที่เกี่ยวกับ ศาสนานะครับนะ การเงินดี นะงานด้านการสอนการพูดการเรียนต่างๆนะครับนะหรือว่าการเงินดีนะงานที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการศึกษาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานศิลปะนะครับนะฮะงานออกแบบต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะดวงนะครับนะเป็นดวงที่อาจจะมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะทำให้ท่านเนี่ยนะฮะ อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินได้อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภที่ท่านรอคอยเอาไว้ได้นะครับนะการเงินเป็นดวงโชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับเป็นเรื่องของ10เหรียญขึ้นมาไป10เหรียญขึ้นมานะครับนะการเงินการงานเนี่ยถือว่า มีเกณฑ์ได้เงินเยอะนะครับนะอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ อาจจะได้ลาภรางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะอันนี้เป็นดวงสุดยอดชะตาลาภทรัพย์เศรษฐีนะครับชาวราศีพฤษภนะฮะ งานด้านการนวดอันนี้ก็ถือว่าดีนะครับใครที่ทำงานต่างประเทศนะครับถือว่าดีด้วยนะฮะ งานที่เกี่ยวกับ การแพทย์นะครับแพทย์แผนโบราณอะไรแบบเนี้ยถือว่าการเงินดีสมุนไพร ถือว่าการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับการนวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนวดแผนไทยนวดแผนโบราณนะครับหรือว่านวดปัจจุบันอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการนวดทำนายว่าการเงินดีนะครับ ในดวงเนี่ยนอกจากจะมีการซื้อที่ซื้อบ้านแล้วขายที่กับบ้านแล้ว ถ้าเป็นเรื่องรถถ้าใครนะครับที่อยากจะซื้อรถนะฮะ ออกรถใหม่ทำนายว่าจะได้ออกจะได้ซื้อนะครับอันนี้หรือใครที่คิดจะขายรถก็มีเกณฑ์ที่จะขายได้ในไม่ช้านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อเสียในเรื่องการเงินกันบ้างนะครับ ข้อเสียในเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะเสียเงินไปกับ การซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับนะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมประตูรั้วนะครับซ่อมแซม ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น บ้านนะครับอะไรแบบนี้นะขึ้นมานะครับนะยกเว้นว่าท่านกำลังที่คิดจะตกแต่งอยู่แล้วก็จะเป็นการฟาดเคราะห์ไปนะครับเป็นการที่แบบเป็นทดแทนแก้เคล็ดอะไรแบบนี้ได้นะฮะ ข้อเสียในเรื่องการเงินนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือการเสียเงินไปกับการซ่อมแซมรถนะครับการซ่อมแซมยานพาหนะ อันนี้ขึ้นมานะครับถือว่า ก็ต้องดูกันให้ดีนะครับมีอะไรเสียหายก็รีบทำรีบซ่อมนะครับจะได้ไม่บานปลายนะครับนะฮะ ข้อเสียนะครับใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบ ขึ้นอยู่ในตำแหน่ง ญาติพี่น้องนะครับนะแล้วก็มีไพ่ อันนี้ด้วยนะครับนะ ราชินีถือถ้วย อาจจะมีเรื่องเสียเงินให้กับญาติพี่น้องแบบ ปฏิเสธไม่ออกนะอาจจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับนะมาหยิบยืมเงินได้นะครับคนที่ชาวราศีพฤษภต้องระวังในการเสียเงินนะครับจะเป็นลักษณะผู้หญิงที่เป็น อวบๆหน่อยนะครับ ผิวเข้มๆนะอันนี้ อาจจะแบบมา ยืมเงินท่านแล้วท่านก็อาจจะปฏิเสธไม่ออกนะครับเพราะว่ามีความเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นญาติพี่น้องอาจจะเป็นเพื่อนสนิทอะไรแบบนี้นะครับนะฮะ แต่ก็ถือว่าถ้าจะมีเรื่องเสียเงินเสียทรัพย์เนี่ยก็ไม่น่าจะใหญ่โตนะครับนั่นจะเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับนะแต่ก็ดูให้ดีแล้วกันนะครับถ้ามีใครที่จะมา หยิบยืมเงินท่านเนี่ยอันนี้ต้องเช็คให้ดีครับไม่งั้นอาจจะ เสียเงินเสียทองได้นะครับอาจจะไม่ได้คืนได้นะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีพฤษภ ท่านมีเกณฑ์ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะโชคทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับท่านอาจจะได้การเงินที่เป็นหลักแสนนะครับหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะใครที่ คาดหวังเรื่องของโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับดวงโชคลาภทรัพย์การเงินดวงเศรษฐีนะครับนะหยิบจับทำชีพไรทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะครับนะท่านมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในทรัพย์สินในสิ่งที่ท่านอยากได้นะครับนะการเงินนะครับเรียกว่ามีการเงินเข้าไม่ขาดเลยนะครับใครที่จะขายที่นะครับขายบ้านทำนายว่ามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับใครที่จะขายรถนะครับซื้อรถก็ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้นะครับนะงานที่เกี่ยวกับงานด้าน การเซ็นสัญญานะครับงานที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับการเงินดีงานที่เกี่ยวกับการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับงานด้านออกแบบต่างๆนะครับนะงานด้านที่เกี่ยวกับการใช้ความละเอียดละออนะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นแม่บ้านงานที่เกี่ยวกับกฎหมายการเงินดีนะครับงานที่เกี่ยวกับการเป็นผู้บริหารหน่วยงานราชการต่างๆนะครับทำนายว่าจะประสบความสำเร็จมีการงานก้าวหน้านะครับงานที่เกี่ยวกับทางด้าน เครื่องประดับแฟชั่นนะครับนะแก้วแหวนเงินทองนาฬิกากระเป๋านะครับน้ำหอมทำนายว่าการเงินดีท่านจะมีเสน่ห์เรื่องการเงินนะครับนะท่านจะมีเสน่ห์ในการพูดเจรจาเรื่องของการเงินนะครับนะการเสี่ยงโชคนะครับนะ การลงทุนต่างๆทำนายว่าการเงินดีนะครับท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะมีชื่อเสียงท่านมีเกณฑ์จะมีชื่อเสียงในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย นะครับงานที่ต้องไปออกจอออกสื่อทำนายว่าการเงินดีนะครับนะงานที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์งานที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์โทรศัพท์การเงินดีนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อไปนี่ ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ ทรัพย์โชคใหญ่นะครับเหมือนมีลาภ ลอยนะครับเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับงานที่เกี่ยวกับการนวดงานที่เกี่ยวกับการแพทย์แผนโบราณนะครับนะการนวดก็อาจจะได้ทั้งนวดแผนไทยแผนโบราณนะครับนะนวดปัจจุบันอะไรก็ตามแต่ทำนายว่าการเงินดีงานด้านสุขภัณฑ์นะครับงานด้าน การให้คำปรึกษางานด้านดนตรีศิลปะนะครับงานด้านการร้องเพลงนะครับนะฮะทำนายว่าการเงินดีนะครับนะฮะ ดวงสุดยอดโชคลาภการเงินนะครับนะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ดังปาฏิหาริย์ได้นะครับนะดวงลาภทรัพย์ใหญ่นะครับใครที่ทำงานเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางในการประสานงานนะครับทำนายว่าการเงินท่านก็มีเกณฑ์ที่จะดีมากนะครับนะมีการเงินไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับชาว ราศี พฤษภนะครับนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่ไม่แน่ครับชาวราศีพฤษภท่านอาจจะได้เป็นเศรษฐีเงินล้านอาจจะได้ทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้ลาภโชคใหญ่อาจจะได้รางวัลที่1ก็เป็นได้นะครับนะ ดวงสุดยอดโชคลาภนะครับชาวราศีพฤษภนะครับหยิบจับทำชีพอะไรเนี่ยทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะครับใครที่จะเซ้งที่เซ้งร้านทำนายว่าจะประสบความสำเร็จในไม่นานนี้นะครับนะดวงเป็นดวงที่ มีเกณฑ์การเงินเข้าไหลเข้าไม่ขาดเลยนะครับชาวราศีพฤษภนะฮะ ใครที่จะเซ้งลงเซ้งร้านนะทำนายว่าจะประสบความสำเร็จสมหวังนะครับอันนี้ งานที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ การเรียนนะครับนะอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับงานศิลปะดนตรีทำนายว่าการเงินดีนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภนะครับไหว้ขอพรกับพระพรหมไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอดก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาวราศีพฤษภนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ